วันนี้สมศรีซื้อเนื้อมาเจ้า จะมาแกงกะหรี่เนื้อหื้อสามี อันนี้พริกแกงของเมืองไทยเนอะเจ้า FC ซื้อหื้อต๋อนตี้กลับบ้านวันนั้นเนาะ FC ส่งมาหื้อเจ้า พริกแกงของเมืองไทยเนาะ สมศรีจะใส่กะทิเอาเนอะเจ้า ใส่พริกแกงแล้วก็ใส่กะทิลงไปผัด ผัดหื้อหอมเลยเจ้า หอมๆ พริกแกงอันเนี้ย พริกแกงของคนไทยเนาะ กระป๋องเดียวก็บ่ปอ ต้องใส่สองกระป๋องเจ้า กะทิ ถึงจะเข้มข้น วันนี้ก็ง่ายๆ เนาะ ใจ๊พริกแกงถุงเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่มันฝรั่งกับหัวหอม แล้วก็อะหยังนี่ แครอทลงไปเจ้า เฮาจะแก๋งแครอทกับหัวหอม เอ้ย กับมันฝรั่ง หื้อสุกก่อนเนาะ ปิดฝา หื้อมันฝรั่งกับอันแครอทสุกก่อนเจ้า อันนี้เนื้อ คุณสามีเปิ้นขอผัดน้ำมันก่อน ก็ต๋ามใจ๋เปิ้น จะแก๋งเนื้อนี่แหละ เอาเนื้อลงไปผัดกับน้ำมันก่อนเจ้า เสร็จแล้วจะเอาไปใส่ในหม้อ เปิ้นจะเอาไปผัดกับน้ำมันหื้อมันสุกก่อน เนื้อนี่ยังบ่เอาเนื้อไปผัดตั้งแต่ต๋อนแรก เพราะว่าเนื้อนี่มันแก๋งเมินได้เนาะ ถ้าแก๋งเมินแล้วมันจะแข็งเจ้า เปิ้นจะผัด ผัดแป๊บเดียวแล้วก็เอาไปใส่ในหม้อ เสร็จแล้วก็ไปใส่ในหม้อ มันฝรั่งมันสุกแล้ว กับแครอทมันสุกแล้วเจ้า เฮาก็จะไปใส่ในนี่ แล้วก็กวน กวน กวน แป๊บนึ่ง เพราะว่าเนื้อมันสุกแล้วเนาะ เนื้อนี่มันแก๋งเมินได้ ถ้าแก๋งเมินแล้วมันแข็ง มันเหนียว นี่เสร็จแล้วเจ้า เห็นไหม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะตักราดข้าวไปหื้อท่านชาย ตักไปหื้อสามีเจ้า สมศรีใส่หอมหัวใหญ่ ใส่แครอท แล้วก็ใส่มันฝรั่งนะเนี่ย แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดนึง ชูรสนิดนึง แค่นั้นแหละเจ้า บ่ต้องปรุงหยังละ เผ็ดดีละ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ไปกันเจ้า ขอบเจ้า
I know from I was little one. Put pineapple, put raisins, put also coconut, dry coconut. อร่อย
อร่อยไหม
Put peanuts.
เออ put peanut. You want peanut ไหม
Oh. อร่อย Tastes very good. You want to try?
แกงกะหรี่
แกงกะหรี่
<laughs> แกงกะหรี่
แกงกะหรี่
เนื้อ
แกงกะหรี่เนื้อ
เนื้อ
แกง
แกง
Cow.
Cooking
ผัด cooking.
เนื้อน่ะ เนื้อ cow
Okay, ผัด cooking. แกง cooking. I have more words.
<laughs> Many words. What's wrong หมู หนู someone eat finish. You want more?
Oh, it tastes very good, this one.
อร่อยเหรอ ขอบคุณ FC FC ซื้อพริกแกงเฮ้อ <laughs> People buy curry for me นะ
How you get?
People buy for me in Bangkok and then send for me at home.
Ah, okay. This tastes very good. Actually, tastes a little bit same like Japanese. Because taste curry.
อิ่มแล้วเหรอลูก ฮัลโหล บิ๊กบอยก็กินข้าวกระป๋อมันอิ่มแล้วเด้อ <laughs> มีหมูนะ Naughty boy มาหาแม่มาแล้ว Come up เร็ว Come here มาเร็ว Come to Papa.
Come here.
He want to eat.
Come. Come on, buddy.
<laughs> Naughty boy. เอา อึบ อึบ เดี๋ยว want to sit down with Papa เหรอ โอเค ฮัลโหล แอนตัน What about แอนตันล่ะลูก แอนตันมาหาหมอนี่มา ฟีฟี You have to be good boy สิลูก What about แอนตัน แอนตัน come to หมอแล้วมา <laughs> ปออีหมู แอนตันเปิ้นคอหดหมด หัวอีหมูอะ
We should, but I'm not convinced we can. Given what's at stake, we need all the help we can get. Thank you for coming quickly.
หมู ดีไหมตี
An urgent opportunity.
ถอยออกไปก่อน ไหน ไหน
Russian intelligence.
Sit down. If for Anton come here. Yes, come here little bit สิลูกมา โอเค Sit down ไหน Be good boy, okay?
You said he was abducted. Do you have any leads? I know where he was taken from and when he was taken.
เนื้อ
Everything else is suspicion.
เนื้อแดดเดียว ของหมานะ ไม่ใช่ของคน <laughs> ป๊าป๊ากินข้าว
Okay. You asking me to find a missing Russian spy nest? Or perhaps you rendered a wildly inaccurate assessment of me and in the way of finding a man who could divulge secrets of one of this country's principal adversaries. The INE's about. They do. The question is, what are we going to do about her?
วางไว้ก่อน พอมันจะกินกินกินนะ
We gonna do nothing.
จะมีใครกินถ้าหมอเฮิมจะ
Or that.
กิน
I told you we'd look into it.
ใช่ไหมลูก
We will, as soon as the rest of it clears.
You have to be good boy, okay?
Mr. Reddington really acted as if he and Stepanov didn't know each other.
He did. And I acted as if I didn't know that
แกล้งทำให้กระเด็นก่อน
Okay, let's please
อ่ะอ่ะอ่ะไหน
Stepanov to admit he works with Mr.
Stop.
Reddington. What exactly does that mean?
<laughs> แกล้งอีหมู
He's a facilitator, the concierge
มันจะกินนะ
He's built an empire by not taking sides.
สมศรีจะแกล้งมัน
Look, I know he's probably M13, which means he traffics in stolen intel, but I also know it's a safe bet
แม่แกล้งหมูละ ห้ามกินเนี่ยเดี๋ยวก่อน
some of that intel to give us over 150 blacklisters, most of whom were committing crimes either in this country or against it.
ต้องกินพร้อมกันสิลูก โอเคไหม <laughs> อีหมูโดนแม่แกล้ง
Are we talking about Reddington?
ห้ามกินนะห้ามกินนะ อยู่เฉยๆก่อน
No, neither. Our next move depends entirely on
อยู่เฉยๆก่อน โอเค ไหม
Call 911. Team, the elevator passing through.
ทำกระเด็นไป ไหน อยู่เฉยๆกันนะลูก
We're here.
Do you have Stepanov?
Oh, who sent you?
I thought you got cold feet, decided I couldn't be trusted, got him yourself.
But you say that you don't have him.
I sent a team. By the time they got here, he was gone.
โอเค Thank you ผมมา
I don't know how he could have.
Thank you, good boy.
I never said anything to him.
Stepanov's a Zaslan agent. I mean, he has enemies, but it's hard to believe that one of them happened to abduct him right out from under us.
The intel we shared with you about how to find Stepanov.
โอเค กินเลยลูกกินเลย
Share that with Thompson.
อ่ะ
You told me not to.
พี่บอย
I did.
พี่บอยไม่เอาเหรอลูก
These days, when I say stop, you usually go.
I didn't say anything to him, and if he hacked the information, it wasn't from me. I'm offline.
You're talking on a cell.
On a burner that I change out every day. Even if you wanted to hack my phone, you couldn't.
โอ้
His spy has MSA approved end-to-end encryption.
<laughs>
You didn't share the information any other way.
Yeah.